ออร่าพุ่งปรี๊ด โอบโอบนิด ปาลุคหล่อเหลาเขย่าใจทั้งเงาทั้งสันจมูกเกินต้านมากพ่อแฟนๆ เห็นแล้วกดไลค์คอมเมนต์สนั่น หลังจากที่ปิดฉากรักหวานนาน 7 ปีไปแล้ว ก็เรียกได้ว่าขึ้นแท่นเป็นหนุ่มโสดเสน่ห์แรงแถมออร่าพุ่งสุดๆสำหรับนักแสดงหนุ่ม โอบโอบนิดที่มักจะเคลื่อนไหวอินสตาแกรมด้วยภาพหล่อเหลาชวนเหล่า FC ใจสั่นใจละลายกันไม่วายเว้น หวานชื่น ยิปซี-นิโคลัส ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์สละโสดอย่างเป็นทางการแล้ว ญาญ่า เกี่ยวก้อย ณเดชน์ พักผ่อนสุดชิลปล่อยมาเต็มทั้งความหวานความแซ่บ โอ้โห หลุย อวดภาพแซ่บสุดล่ำแถมโชว์หวานจุ๊บปาก นุ่น ทำโฟกัสไม่ถูกกันเลยทีเดียว อย่างเช่นล่าสุดที่เจ้าตัวได้โพสต์ภาพหล่อทั้งด้านหน้าและด้านข้างที่เห็นจมูกคมเป็นสันชัดเจนยันเงา ในคอสตูมสุดเก๋มีลูกเล่นลงอินสตาแกรม พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวตัวเองสั้นๆว่าว้าว ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ได้เห็น damage ความหล่อออร่าพุ่งแบบเกินต้านของหนุ่มโอบเข้าไปเต็มๆอย่างนี้ บรรดาแฟนคลับน้อยใหญ่ต่างก็เข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่นไม่ว่าจะเป็น โหเต็งงง ชุดวับวับแวมแวมสุบก หล่อยันเงา สันจมูกมันแทงใจนะพ่อ หล่อจุงเลอ หล่อมากหล่อยันเงา แดดดีสุด ดี หล่อสุดสุดสุด จึ้งใจ ว้าวุ่นเลยทีนี้ และอื่นๆ